จ้าเอ๋ สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงเว้อจะเกิดจุกคนโอเค ทำอะไรเหรอ โอ้ ดีจังเลย ตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อ ตึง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 เดี๋ยว ไปใช้ลูกนะ ยังนะ เบียงสองนาที มาไหมลูก โอ้ย จ้าเอ จ้าเอ หลานสาว อะไรเหรอ อย่าเฮ็ดมาได้อย่าเฮ็ดมาได้ลูกเด้อ อย่าเฮ็ดได้มาได้นะ อ่านะอย่านำนะไม่จอยหู้อยู่ บ่ไปก็ย่าให้ไม่จอยไปผู้เดียว <laughs> ว่ามันยังนำหนาก่อน <laughs> เบิ่ง แล่นพิดประตูแล้วเพิ่น ไม่จอยบ่ได้ไปทั้งนั้น คิดว่าไม่จอยสิมามากระถินได้ ใช่ลูก ท่าน ไม่จอยบ่ได้มามากระถินลูก หืม อย่าเฮ็ด เฮ้ย no ไปใช่นะ ไปใช่ ไปใช่ เอามากระแตบบ่ หืม หืม โอ้ เบิ้ง ปุยก็ได้ เบิ้งร้านข่อยสิพาไปใช้ หัวหมุน ไปใช้ล่ะ ว่ายพักข้านี่ต้นไงแล้วก็สิตายบ่นี่ คือสัวแท้ อืม มากระแตบห่าวบ่เลยเฮ้ย ห่าวบ่แล้วลูก อ่าห่าวบ่แล้วอ่ะ อ้าวว่าแล้ว เบิดแล้วบัดนี้เบิดแล้วบัดนี้ มันบ่เป็นดอกแล้วบัดนี้ เบิดแล้วบ่ลูก ไปใช่นะ ออกทางนั้นได้บ่นะ ออกบ่ได้หรอวะ ฮะ อ้าวอ้าว จับมานี่ทิมอันนั้นนะเออเอา เถือโอเค ป่ะเหนียวเหนียวมือ พอแล้วบ่ลูก พอแล้ว วัด พอแล้วบ่ ยังไปป้าอาใช่บ่ แล่นเต้นไปใช่บ่ ไปมา ไปบาดมา ไปมา ไปมาไปมา ไปมานะ ไป โอ้ ไป เข้ามายังอีกมัน หืม ไปอ่ะ หืม หลานสาวคนก็ได้ พาแลนพูดแลนพี่อยู่ สิออกทางนั้นบ่ลูก ฮะ อหย่าง ฮะ บ่ลูก ฮะ ไปแม่มามาแล้วไป ไปหาแม่มาไป ไปหาแม่มาไป เห็ดยังหอละหุบอ่ะ หอละหุบเก่าอ่ะ ไปออกปะ ออกทางนี้ออกทางนี้ ไปยัง อืมกราบมันลูก เมายะ พี่งัว โดย ไปไป ออกไป หั่นขนาดเล็กน้อยๆนี่ก็ได้ น้ำแห้งไว้แทบบีน ไปไป ไม่ต้องหาช่องยังดอกไป ไปยัง เห็นว่าว่าเปื้อนแน่นอนวันนี้เนาะ ไปตอนขามมากินนี่ยังขามได้ไป เห็ดตอนนี้เห็ดว่ามันติเปื้อนอีก วาวอ้ายตัวได้นี่กองพูนนี่ เบาเบา ไป เบาไอ้ เบาไอ้พี่พี่พี่มาพี่ลูก ฮะ เบาไอ้ เบาไอ้ไพ่น่ะไพ่น่ะมาน่ะ ไพ่มาน่ะ โอ้ยอย่าแล่นแห้งหน่อยกว่า แล่นหัวขมน้ำคิดลาย ยังชูน่ะ ไปตลาดอีก เอาละเห็นว่ากะ
ใจเด้อ
เฮ้ยแม่นว่า ได้คือปากนี่ว่า
ใจเด้อ ใจเด้อ
ได้ก็ได้เด้มันจะได้กินน้ำ
อ่า
จักได้อย่างแล้ว
ได้ได้เกลือเลย
ลูกตัวเนาะ <laughs> ลูกตัวเนาะ
ยังแล้วบ่ยัง
เกลือเฮียเลย
เกลือเฮียเฮ้ย
น่ะเข้ามาเลยชูชิไปน่ะ
เฮ้ย
เอาน้ำแข็งเด้
เออแล้วแต่
ไม่ได้กันแล้ว มันจะไปซื้อก่อนนะ
เอามาอะไรเฮ้ยไปแล้ว
<laughs>
เอาดูกู มาอะไร
มาไล่คนด้วย ไม่จอยไปต้มมักกะโรนี
ที่จะเป็นอยู่เพื่อนก็ได้
อืม
อืม
เนาะออด
ไปไปตกเลยลูก
หมอแบด
ยังนี่เปื้อนเลยนี่
อ่านเพื่อนเลยลูก
ป้าป้าลูกป้าลูกป้า โอ้ยลูก ป้า
จอยไปต้มอยู่ในเฮือนพุ่น โอ้ ทางขยะก็ได้มาได้เห็ด ยังเลย ไหวนะติ ไปใช้ลูก
เจ้าของเรื่องคนมา
หื
คนอื่นเขาบุ๊ก
ไปใช้ไปใช้
บ่
อ้วนสามีชุกบ่อ้วน
ต้องเอามันอ่อนๆเต้ย ใส่
ยังท้อง
ยังให้มันนั่นก่อน มันอันนี้พอตดโอ้ยังบริสุกเลย
ใช่อย่างนั้น
เวลาจัก
ล่างเด้อ
ชุก
อย่างมันได้
ล่างใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยใช่ไหมกูเว็บนี่บ่บ่นั่นบ่ไฟตัวนี้เฮ้ย
เป็นยัง
บ่เสียเดือนนึงเท่าไหร่
ล่างนะ
แปดพันกีบอย่า
<laughs>
อีเท่าไหร่นะเองว่าสิซื้ออยู่บ่เสียเดือนเธอ
แปดพันกีบอ้วนนะ
อัน ถ้าแบบว่าตามแล้วมันก็สองแสนสองแสนสามแสนเนาะ
เอออยากได้ยังอันนี้
ประมาณเนี้ย
แต่ว่า
แต่กันแต่กันก็ใช้เครื่องไฟฟ้าพัด
ไฟฟ้าไฟฟ้าแล้วจ่ายได้
เออ
ไฟฟ้าพัด
อืม ตอนนี้คิดดู
ใช้ไฟฟ้าเพิ่นละแล้วก็ถ้ากลางคืนก็
ง่ายง่ายพ่อ
เปิด เปิดแอร์แล้วก็ พัดลมลูก
ง่ายพ่อง่ายพ่อยา
ยังนะไปยังนะ
แม่สิเอาพี่มันหมออะไรดุ
ตัวตัวคือประเทศแล้ว
ตกเด้อตกเด้อ
ล่างได้บ่
อืม
มันจะตุ่มบ่
เด้ มาเด้ เธอหัว
ไปเลย ไปเลย
เฮ้ยไปใช่นะ มาแม่ แมวกัดคอคนนี่นะ แมว แมว กัดคอคนน่ะนะ แมวเนี่ย
มาเด้อ
แมวกัดคอนะ ป้าทานังเลย อือ เห็ดยังนะ ได้
มาเด้อมาเด้อ
ก็สงสัยได้ว่าอีหยัง
อืมอันนี้เป็นนองออกแล้วเนาะ
สงสัยยังลูก อืมเพิ่นโดดแล้วล่ะ มันก็เลยแห้ง
น้ำมาเลยเออ
น้ำเสียลูกน้ำเสีย
ไปเด้อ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 เอ้ยอย่าไปเด้อ มาเด้อมาเด้อ
มันบริเวณน้ำมันกินเด้อ อุ้ยห้อนได ไปเฮ็ดหยังน่ะไปเมื่อไป เมื่อไปไปไปตำปะ ไปตำปะ วาย ไปไปไป มีจอยล่างออกมาน่ะไป อุ้ยย่านดี ไปลูกไป ไปเมื่อปะเมื่อเฮือนไม่จอยปะ น้ำเฮ็ดหยังน้ำ ไป
พอแล้ว
อืมเบิดแล้วไปไป ห่านมาอีกแล้วน้ำกระไร โอ้ยว่าสิเมื่อแล้วก็มาอีกแล้วห่านพดว่า มาแล้วแม่ตัวล่างอยู่ในผู้ ไปไปอุ้ยอุ้ยบริแมนได้นี่บริแมน สิไปตรงบริแมนน้ำนั่นได้ลูกไป ไปไปไปให้ไม่จอยเมื่อเลย ห่าน เพิ่นเพิ่นสิหันหน้ามาเลยพอน้ำมันจวกมาอีกมามาอีกแล้วเพิ่นว่ะ
ไปเด้อไปเด้อ
ไปลูก
มาเลย
ไปแม่เพิ่นเมื่อบ่ได้นะฮะ
เออมาเด้อ มาเลยแม่อ่าหนังคือแผลนะ
โอ้ยช่างเด้
อย่าแดงอย่าแดง
หาปิดตู้ก่อน มีแต่เสือกไอทิศดิโอ้ นะเต้า สั่งเลย
ห้ามห้าม
อย่าเห็ดน้ำมานะ เชม
<laughs>